สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับพักยก 77 ช่วงนี้ฟุตบอลเข้มข้นแล้วนะครับสุดสัปดาห์นี้บุนเดสลีกากับเกาโชก็เปิดฤดูกาลแล้วนะครับครบ 5 ลีกใหญ่นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ครับก็จัดไปเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลา 2:00 ตรงลีกเอิงฝรั่งเศสครับเม็ดจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซเม็ดเนี่ยออสตาร์เกมแรกบุกไปแพ้แรนมาเละ1-5 นะครับตัวหลักมีแอนดี้ชาโลเบนจามินเทเทแล้วก็จอร์ดมิคาอูทัสเซ่นะครับของหน้าตัวเก่งเจอกับมาร์เซครับออสตาร์นัดแรกในลีกเปิดบ้านเบียดชนะแรงมา 2-1 แต่ว่าไปเสียฟอร์มในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแพ้จุดโทษให้กับโอลิมเปียกอสทำให้ต้องตกรอบในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับกุนซืออย่างมาเซลิโน่เนี่ยก็ควรจะต้องส่งผู้เล่นตัวหลักลงต่อเนื่องนะครับอิสมาอิลาซาจเดนแวร์ตูพวกอิลิมันเอนเดเย่จับคู่กับเปียบริกโอบาเมยังนะครับของหน้าตัวเก่าเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ย 0-0 ในบ้านมาร์เซนะครับเกมเยือนมาร์เซบุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองมาร์เซบุกมาเป็นต่อครับถือว่าเสียหายมากนะครับมาร์เซครับและแถมเพิ่งลงเล่นเมื่อกลางสัปดาห์มาแต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังดูดีกว่าเม็ดพอสมควรนะครับเกมรับค่อนข้างยุ่ยนัดแรกก็โดนไป 5 เม็ดผมว่ามาร์เซดีกว่าครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์โอลิมปิกมาร์เซนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 2:30 ครับไปดูลาลีกาสเปนนะครับบาเลนเซียจะเปิดบ้านเจอกับลาสพามัสบาเลนเซียสตาร์ทนัดแรกถือว่าฟอร์มดีมากนะครับบุกชนะทีมแกร่งอย่างเซบีย่าถึงถิ่นมา 2-1 รูเบนบาราค่ามีตัวหลักอย่างเปเปลูนะครับคาบี้เกราคู่หน้าก็เป็นอังเดอัลเมดาเล่นกับอูโกดูโรนะครับเจอกับลาสพามัสออสตาร์นัดแรกเปิดบ้านเสมอมายอก้ามา 1-1 นะครับแกนหลักก็คริสเตียนโรดริเกสซานโดรามิเลสแล้วก็มาร์กาโดน่านะครับเจอผลล่าสุดเนี่ย 2017-18 ปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันนะครับแน่นอนก่อนเกมบาเลนเซียเป็นต่อแน่กับการเล่นในบ้านลาพามัสเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับดูแล้วเนี่ยบาเลนเซียกำลังมั่นใจจริงครับตั้งแต่เกมชนะเซบีย่าแถมเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านเป็นนัดแรกของฤดูกาลต่อหน้าแฟนบอลนะครับน่าจะผ่านได้ไม่ยากครับวัดใจบาเลนเซียมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์บาเลนเซียนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 1:45 ครับไปดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอเรสต์ของสตีฟคูเปอร์นะครับออกสตาร์ทนัดแรกบุกไปแพ้อาร์เซนอลมา 1-2 แบบสู้สนุกนะครับตัวหลักๆก็ดานิโลโอเรลมองกาล่านะครับแนวรุกจอร์แดน เบนดันจอห์นสันมอร์แกนกิฟไวท์แอนโทนีอีลังกาหน้าเป้าไตโวอโมนิยีนะครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเลยครับออกสตาร์ทนัดแรกก็แพ้คาบ้านกับคริสตัลพาเลซมา 0-1 นะครับตัวหลักก็โอลิเวอร์นอร์วูดเบนนี่ตราโอเร่วิลเลียมโอซูล่านะครับกองหน้าเป็นเบนจามินออสบอร์นครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลที่แล้วในการเพย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับปรากฏว่าฟอเรสต์เอาชนะจุดโทษได้หลังจากผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองฟอเรสต์เป็นต่อแน่ครับจริงๆอาจจะว่าไป เชฟยูก็เพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาใหม่ส่วนฟอเรสต์ฤดูกาลที่แล้วเอาตัวรอดได้แล้วจะว่าไปเนี่ยดูแล้วตัวผู้เล่นเกรดบอลดีกว่าครับพัฒนาขึ้นเยอะครับวัดใจนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมมองว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่โอลิมปิกมาร์เซย์บาเลนเซียและนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับพักยก77นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนนี้ครับสวัสดีครับ